กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมขุนนักเล่น วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องราวของประวัติรถถังเคเมนโวโรชิลอฟรุ่นที่ 2 นั่นเองนะครับ หรือว่า KV2 ของเรานั่นเอง ปีศาจที่พกปืน 152 มิลลิเมตรเพื่อทำลายบังเกอร์ของฝั่งฟินแลนด์นะครับ งั้นไปเริ่มกันเลย เรื่องราวของมันต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 83 หรือ 84 ปีที่แล้วนะครับ เมื่อกองทัพโซเวียตอยากที่จะสร้างฐานทัพเรือในกองทัพฟินแลนด์ แต่ฟินแลนด์นั้นไม่ยอม จึงเกิดสงครามขึ้น เมื่อดำเนินสงครามไปสักพักหนึ่งก็ได้พบว่ากองทัพฟินแลนด์นั้นมีประสิทธิภาพด้อยกว่ากองทัพโซเวียต แต่แปลกใจกองทัพโซเวียตกลับไม่สามารถลุกคืบเข้าไปในกองทัพฟินแลนด์ได้เลย เพราะกองทัพฟินแลนด์นั้นชอบขโมยของจากกองทัพโซเวียตไปนั่นเอง และเมื่อปัจจัยอีกอย่างหนึ่งในเมื่อกองทัพโซเวียตมียุทโธปกรณ์ที่ดี อย่างเช่นรถถัง แต่ว่ารถถังพวกนั้นก็ต้องพบเจอกับบังเกอร์ปืนใหญ่ที่อันทรงพลังอย่าว่าแต่รถถังแล้วครับแค่ทหารราบที่ต้องเจอกับบังเกอร์ที่ติดปืนกลก็จะตายโหงกันอยู่แล้ว ด้วยเหตุนี้กองทัพโซเวียตได้เล็งเห็น แบบนี้ก็เลยคิดแนวทางการแก้ปัญหาทำลายบังเกอร์เวนี่ออกไป มีใครหลายคนเสนอให้ใช้อัตจรระดมยิงใส่บังเกอร์ แต่นั่นถูกปัดไปอย่างง่ายดายเพราะว่ามันสูญเสียงบประมาณกองทัพมากเกินไปและเผาผลาญทรัพยากรเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้กองทัพโซเวียตจึงได้จัดหาโครงการรถถังหนักขึ้นมา แล้วเมื่อเวลาผ่านไปก็มีรถถังเพียงแค่2รุ่นเท่านั้น ที่ได้ผ่านการเข้ารอบ 1. ซู100 Y มันคือรถถังที่ติดปืนใหญ่ของเรือรบขนาด 130 มิลลิเมตร 2. เคเมนโวโรชิลอฟ 2 หรือว่า KV2 มันเป็นรถถังที่ใช้ช่วงล่างของเคเมนโวโรชิลอฟรุ่นแรก และติดป้อมปืนขนาดใหม่ที่มีความสูงกว่าเดิม และติดปืนพกขนาด 152 มิลลิเมตร เมื่อได้ถูกพิจารณาแล้วปรากฏว่า KV2 นั้นได้ผ่านการเข้ารอบ เพราะว่าซู100 Y นั้นเป็นเป้านิ่งที่ใหญ่เกินไป แล้วมันไม่สามารถหมุนป้อมปืนได้ หลังจากสิ้นสุดสงครามฟินแลนด์ รถถังคันนี้ก็ถูกประจำการอยู่เรื่อยมาจนถึงสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อปฏิบัติการบาบารอสซาของฮิตเลอร์ได้เริ่มขึ้น รถถัง KV2 จำนวนหลายคันได้ถูกมาโอนถ่ายมาแนวหน้า ที่ลาเซนีหรือที่อื่นๆ แต่ที่พบเห็นได้มากที่สุดคือที่ราเซนี และมันเคยได้สร้างตำนานไว้ นั่นก็คือ รถถังหนึ่งคันที่ยันกองทัพนาซีได้ถึง 2 วันตึงๆ ใครอยากฟังบ้างกด 2 นะครับ ถ้าใครฟังถึงตอนนี้นะ และเมื่อผ่านสงครามโลกครั้งที่ 2 ไป ก็เป็นอันสิ้นสุดตำนานรถถังเคเมนโวโรชิรอฟไปนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของรถถังเคเมนโวโรชิลอฟ ไปที่ข้อมูลจำเพาะของมันดีกว่า รถถังเคเมนโวโรชิลอฟนั้นเป็นรถถังของสหภาพโซเวียต มันเป็นรถถังหนักที่ติดปืนโคกขนาด 152 มิลลิเมตร มันมีเกราะหน้าอยู่ที่ 90 มิลลิเมตร เกราะข้างๆ 75 เกราะหลัง 70 นั่นเอง มันมีปืนกล DT จำนวน 4 กระบอกติดตั้งอยู่ตรงป้อมปืน 1 กระบอก หลังป้อมปืน 1 กระบอก และตรงตัวถังอีก 1 กระบอก และอีก 1 กระบอกมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ เครื่องยนต์ของมัน 450 แรงม้าตึงๆ และนี่ก็คือประวัติข้อมูลรถถังเคเมนโวโรชิลอฟทั้งหมดนะ ข้อมูลอาจจะน้อยไปนิดนึงนะฮะ เพราะผมหาข้อมูลอ้างอิงค่อนข้างที่จะยากกันเลยทีเดียว คือที่ผมลงคลิปช้าเพราะผมไปหาข้อมูลมานั่นแหละฮะ แบบไปฟังที่อื่นที่ไหนมาเขาก็มีแต่เล่าเรื่องราวของรถถัง KV 1 คัน ที่สู้กับรถถังของฝั่งนาซีหลายสิบคันหลายร้อยหลายอะไรนั่นแหละ ซึ่งผมก็หาข้อมูลยากมากเสียเหลือเกินนะฮะ สำหรับวันนี้อยากดูรถถังคันไหนก็บอกมาได้นะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แสดงครับ